หวัดดีไหมทอง หวัดดีน้องไหมทอง สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ ป้าเปียกก็ เอ่อลงมาดูคุณลุง ตัดหญ้าอีกตอนค่ำนะคะ เมื่อเช้าก็ คุณลุงก็มาตัด หญ้า <coughs> คุณลุงมาตัดหญ้าสวนนู้นนะคะ และสวนนี้เองก็ยังมีหญ้าเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ตัดไปแล้วตอนที่เยอะ มากๆ แต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาตัดอีก ตอนเย็นนะคะ โอ้โห น้ำยังไม่ค่อยไหลเลย น้ำยังไหลมาไม่สะดวกนะคะ เพราะว่า คุณลุงเพิ่งจะต่อน้ำเสร็จนะคะ น้ำมันขาดนะคะ น้ำมันหลุดนะคะเนี่ย น้ำหลุดต้องต่อใหม่ มันก็เลยยังมาไม่เสถียร มันยังมาไม่ตลอดนะคะ เดี๋ยวเอามาใส่ต้นนี้ก่อน เป็น เป็นต้น เป็นต้น มะม่วงที่โตแล้วนะคะ แล้วก็มีกำลังจะออกดอกด้วย ก็เลยต้องมาให้น้ำหน่อยนะคะ สวนนี้ถ้ากันไฟได้นะคะ น่าจะ ออกผลเยอะนะคะสำหรับปีนี้ เดี๋ยวไปดูต้นนั้นกันนะคะ อันนี้นะคะสำหรับต้นนี้ก็ดอก กำลังออกนะคะ เห็นไหมน้องไหม เนี่ยต้นนี้กำลังออกดอกเยอะเลยเห็นไหมคะเนี่ยน้องไหมนี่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  นี่ค่ะ กำลังออกดอกเยอะเลย น้องไหมทองก็มากับยายมาดู มาดูดอกมะม่วงกับยายเนาะ ก็กำลังออกเยอะนะคะสำหรับสวนนี้ นี่นะคะ ก็หวังว่า เขาจะติดลูกนะคะ หวังว่าไฟจะไม่มาไหม้นะปีนี้ คุณลุงก็พยายามตัดหญ้า รกๆออกเพื่อที่จะกันไฟนะคะ โอ้ สวยงามดกนะคะสำหรับ ดอกมะม่วงหิมพานต์ปีนี้ค่ะ คุณลุงก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะ ป้าก็บอกว่าพยายามให้หลานมาช่วยตัด แต่ไม่รู้คุณลุงสงสารหลานหรือว่า <coughs> สงสารหลานกลัวจะมีอันตรายไม่อยากให้มาตัดหญ้าหรือว่าเป็นเพราะ อะไรไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆหลานก็เรียนนะคะ เขาเรียน ตอนแต่ตอนค่ำตอนนี้น่าจะเรียน น่าจะเลิกเรียนแล้วนะคะ เขาสอบนะคะช่วงนี้ แต่ก็อยากจะให้พักผ่อน คุณตาก็อยากจะให้หลานพักผ่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หลานก็ไม่ได้มาช่วยงานสวน นอกจากเขาจะว่างจริงๆ เขาว่างจริงๆ คุณลุงก็จะให้หลานมาช่วยอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ตัดเองไป เมื่อก่อนนี้ ตั้งแต่เป็นหนุ่มเนาะ คุณลุงก็ชอบออกกำลังกาย ชอบเล่นตะกร้อนะคะ ชอบเล่นกีฬา ชอบเล่นฟุตบอลนะคะ ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงมาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้มันต้องยอมรับว่าอายุเยอะแล้วนะคะ อายุเยอะแล้ว วัยเกษียณแล้วก็จะไม่เหมือนเดิม กำลังก็จะไม่ได้มี เยอะเหมือนตอนเป็นคนหนุ่มนะคะ ก็ทำไปเท่าที่ทำได้ ทำไปเท่าที่ทำได้ด้วยความระมัดระวังไปนะคะ ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มาเบียดเบียนอะไรคุณลุงก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เพราะหญ้าพวกนี้อีกหน่อยมันก็จะแห้งอยู่ดีนะคะ มันเขียวอยู่ก็จริงตอนนี้ แต่พอเข้าไปถึงเดือน ไม่น่าจะถึงกุมภาด้วยซ้ำไปนะฮะ มันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งลงแห้งลง อย่างมากอ่ะไม่เกินเดือนกุมภานะคะ ก็จะแห้ง ปลายกุมภามีนาไฟป่าก็จะมาแล้วนะคะ ไปปลายกุมภาหรือมีนานี่แหละ เขาจะเริ่ม ทำความสะอาดเพื่อเตรียมทำการเกษตรของเขานะคะ คุณลุงก็ตัดไปบ้าง พักไปบ้างด้วยนะคะ ไม้ไม้ทอง องครักษ์ไหมทองไปแล้ว ถ้าคุณตาเดินไปไหนองครักษ์ไหมทองก็ไปด้วย ตามติดต้อยต้อยต้อยเลย ตามติดต้อยต้อยเลย องครักษ์ไหมทอง เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนไหมทอง มา เปลี่ยนมาต้นนี้ก่อนลูก อ้า หักอีกแล้ว สายยางมันชอบหักนะ อันนี้ป้าก็ มารดน้ำนะคะกับน้องไหมทอง น้องไหมทองก็จะมากับยาย คุณลุงก็จะอยู่มุมนู้นนะคะ ป้าก็รดอยู่มุมนี้ เดี๋ยวคุณลุงก็จะตัดหญ้ามาแถวนี้นะคะ คุณคุ้งเลยนะคะ ดูคุณลุงตัด หญ้า เพราะว่ามัน เริ่มแห้งแล้งแล้ว เราไม่ได้รดน้ำเป็นเวลา นานมากแล้วเป็นเดือนเลยนะคะ ตรงนี้ ฝุ่น คะคุ้งเลย ตั้งแต่นู้นเลยนะคะ ตั้งแต่มาตัดหญ้าครั้งก่อน แล้วก็มา รดน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็ก็ไม่หน่อยนะ ตอนนั้นก็รดเต็มที่แหละ มันก็เลยเกิดหญ้าขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำต้นไม้นี่แหละนะคะ จากนั้นก็ไม่ได้รดเป็นเวลานานมากเลย เนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสลงมารดอีกนะคะ ตอนนี้เผลอนะคะ ป้าเปียกต้องแอบถ่ายนะคะ เอา ทำไมเป็นขยับขยับขยับแล้วเนี่ย อันนี้คือเผลอนะคะ ป้าเปียกก็เลยแอบถ่ายเนี่ย เห็นไหมพอรู้ตัวว่าเราหันกล้องมา หนีเลยนะคะ ไปเลย <laughs> เมื่อสักครู่นี้อยู่ไกลแอบถ่ายนะคะ แอบถ่ายน้องไม้ทอง เขาเผลอนะคะ ก็ซูมเข้ามา ซูมเข้ามาถ่าย แต่พอเห็นกล้อง มองมาเห็นกล้องก็กระโดดหนีเลย ก็กระโดดหนีเลยสำหรับน้องไหมเนี่ย เฮ้ย ถ้าคิดว่ามันเป็นความสุข มันก็คือความสุขนะคะ กับสิ่งที่เราได้ทำ แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นความทุกข์ยากลำบาก ต้องเหน็ดเหนื่อย มันก็จะทุกข์ แต่สำหรับเราเลือกที่จะให้มันเป็นความสุขนะคะ เลือกที่จะให้มันเป็นความสุขที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ